กล้องตาไทยภาพนิ่งกล้องน้องบูไทยวิดีโอ
ถ่ายแล้ว
นะครับวันนี้เราให้อาหาร ปลาดุกบิ๊กอุย เป็นครั้งที่สองครับเมื่อเช้าให้ไปรอบนึงแล้ว นี่ก็ให้มื้อเย็นครับ กะว่ากินแล้วจะนอนนะครับ ตอนนี้เราเดินต้องระมัดระวังนะครับเพราะอยู่ทุกตารางนิ้วเลย มา มีตายหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ตายหรือเปล่าไม่รู้ ปลานิลแบบรู้นะครับ
ใช่ตอนนี้ละปรับ เยอะเสียมัน
ปื๊ด
น้องโบถ่ายวิดีโอนะฮะ นี่เฮ้ยปลานิลคือตายแล้วเดี๋ยวลุงคุณ
ป่านี้สวบมันนึกว่า
นี่
ไว้มันไม่ได้ผลหรอกป่านี้หมอเลย
ตายไปสองแล้ว
ตายคือมือเว้ยถามอะไรเว้ย ป่า มันนี้ป่าดูนี่กับป่าเขาเนี่ยสวบ นี่เลย
เยอะมาก เยอะมากเลย
มันตาแคบนี่
เยอะเยอะปลา
กินอาหารเราสวบกันสิ
ปล่อยป่านี้
ปลาสุดยอดเลย
ก็ต้องปล่อยอย่างนี้กันกับป่าดูกันแล้วจับเนี่ย
เยอะมาก 3,000 กว่าตัว แจ็คตัวเนี่ยพยุน
นี่3,000 ถึง 4,000 โบตายนะ
ปื๊ด หลายเหรอวะ
ถูกเรือป่าเนี่ยถูกเรียกเรือป่า
วิดีโอนะวิดีโอนะ
ว่าอาหารทุนครึ่งเลย
เห็นป่ะ
ชาได้พุ่นไหมเขาพุ่น เก็บไว้เลยนะ ถูกแล้ว
ปลานิลตาย อันตัวนึงอันนี้ปลานิล
เรากินไปเนี่ยละมันสวบกันวะ
เก็บผักบุ้งไว้ทำไปผัดเด้
พ่ออย่าเพิ่มทุกวัน เอาอัน กระดูกนี่ไปให้
จับถือเจ้าตัวป่าเนี่ย สาว อันเดียวป่าสานี่ไปขายเนี่ยไม่ต้องใส่แหหรอก จับเอาซื้อกันเลย
เต็มอยู่
เออ เอาขาคนแม่งเลย
ไปเบิ่งกว่านิดหน่อย
เอามาเอามาหาปลานิลหน่อยมา ไปนู่น